สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูฝาวาล์ว sonic ซิ่งกันนะครับ อันนี้เป็น sonic ทำหลอดเยื้องนะครับ สำหรับร้านผมเนี่ย ถ้าสเต็ปใช้วาล์วสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสอง ยี่สิบแปดเนี่ยของ sonic จะเยื้องแค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าเบ้าเดิมๆเนี่ยมันก็ มีระยะห่างที่เยอะพอสมควรนะครับผมเราไม่จำเป็นต้อง ใช้ระยะในการเยื้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูกัน สเต็ป ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบ ยี่สิบหก สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสอง ยี่สิบแปด พวกนี้สามารถใช้หลอดเยื้องได้ แต่ว่า ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า เนี่ยสามารถใช้หลอดเดิมได้เลย แต่ สามสิบ ยี่สิบหก ก็เยื้องออกมานิดเดียวพอครับผม เดี๋ยวผมมาให้ดูข้างในดีกว่า อ่านี่ให้ดูคร่าวๆก่อน มันจะเป็น แบบนี้นะครับ ก็นี้ลูกไซส์หกสองนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากเอาหกสาม หกสี่ก็สั่งได้นะครับ นี่ครับผม เราก็มาดู อืม นี่นะครับ โอเค เรามาดูไอดีและไอเสียกัน อ่ะนี่นะครับ ก็งานทางร้านจะปะนี่ ทางร้านผมมันจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลอดมันจะ เยื้องจาก จุดเดิมไม่เยอะนะครับ เพราะว่าสเต็ปนี้ มันไม่จำเป็นต้องเยื้องเยอะนะครับผม ก็เยื้อง จากของเดิมมานิดเดียวนะครับ นะครับผม ก็ผมก็เปิดรูนี้ให้คร่าวๆไปให้นะครับ ลูกค้าก็ไปกรอเปิด port เองได้เลยนะครับ อ่าอันนี้เป็น port เดิมๆของลูกค้าเลย ยังไม่ได้เปิดมาเลยนะครับ นี่ครับผม อ่า port เดิมๆเลย ลูกค้าสามารถไปเปิดเองได้เลยนะครับ นี่ครับผม งานทางร้านผมจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าที่ เยื้องไม่เกินสามสองยี่แปดเนี่ย อ่าไม่ใช่สิถ้าใช้วาล์วไม่เกินสามสองยี่แปดเนี่ย สามารถใช้หลอดเยื้องได้ทนเหมือนกันครับ ถ้าเยอะกว่านี้เนี่ยสามสี่สามสิบ พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องทำเป็นถาวรนะครับผม ก็ อันนี้เป็นสเต็ปขี่เล่นดันได้ขี่เล่นได้แว้นได้ตาม ลูกค้าเซตเลยครับว่าจะเอา ตัวนี้ประมาณไหนอันนี้ผมก็เปิด ของอ่า ตามของลูกค้าที่มานะครับลูกค้าเปิดมาไงผมก็ เปิดให้แบบนั้นเลยแล้วลูกค้าจะไปเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับแล้วแต่ลูกค้าว่าจะคำนวณเป็นแบบไหน สำหรับ ทางร้านผมก็จะทำวาล์วไปให้แล้วก็ ปรับหน้าควักเบ้าไปให้นะครับ ก็พร้อมลูกค้าเดี๋ยวก่อนผมส่งเนี่ยผมจะส่ง อ ดอกในดอกวาล์วเนี่ยผมจะใส่นี่ไปให้ อ่าเรียกว่าอะไร กากเพชรนะครับไว้สำหรับบดวาล์ว ลูกค้าก็เอาไปแล้วก็บดวาล์วได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ โอเคครับ ระยะห่างแลบกลางอยู่ สามจุดห้า นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ สามจุดห้า นี่นะครับผม แต่ว่าถ้า ถ้าลูกค้าไม่ชักเนี่ยผมจะแนะนำแค่สามสิบ ยี่สิบหกนะครับแต่ว่าถ้าชัก ห้ามาชักสามมาก็ใช้สเต็ปนี้ได้ครับผม สำหรับหกสองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจส่งงานมาทำ สามารถติดต่อได้ที่เพจผมนะครับเพจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสามารถเข้าไปดูได้หรือสอบถามเกี่ยวกับฝารุ่นอื่นก็ได้นะครับ หรือถ้าสนใจติดต่อทางอื่นทางไลน์ทางเบอร์โทรก็สามารถติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ ตลอดเวลานะครับผมสามารถโทรมาถามได้เลยนะครับ ส่วน ถ้าใครสะดวกทางไหนเนี่ยก็เลือกเอานะครับว่าจะติดต่อมาทางไหน ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ